มี คาโต้อีกคน ทุกตี้ดิแบงค์
มึงยุบดิ
มึงเหรอ อ
<laughs> ออกตีกันแล้วแหละ
อกตี้มาออกตี้มาฮะไม่ออกตี้มา ไอ้ชี้จะลงไหม ไม่เป็นไร1 นาที แบงค์ออกตี้มาดิ
UAH
ออกมา
ออกแล้วชวนเลยชวนเลย
มันยังไม่รู้ skill มอนเลยใช่ไหม
ไม่รู้เลย
ไป
สัตว์เลี้ยงเก็บของเอ้ยที่ชุบสัตว์เลี้ยงนี่ชื่ออะไรนะ
ฮอนอไพ